เกาะสอยลุงบีไฮเว้ยเอาละครับลุงโดนโอ้โหยอะไรเนี่ย โอ้โหเต็มลำเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็มาถึง part ที่ 7 กันแล้วนะครับ กับ Ace Combat 7 นะครับ Skies Unknown สงครามฟ้ามัจจุราช อ้าว part นี้ไม่มีเนื้อเรื่องเหรอ ตัดมาห้องรับภารกิจเลยเว้ยเนื้อเรื่อง part หาย เอาช่างมันเข้าด่านกันดีกว่า
You know, I've received a medal for my ingenuity in finding a use for you cons.
รู้ไหมว่าฉันเพิ่งได้รับเหรียญเกียรติยศจาก การทำงาน ของพวกแก
But just remember,
แต่ก็อย่า ได้ใจไป
if you disobey orders,
ถ้าพวกแกไม่ทำตามคำสั่ง
there's a special place in solitary confinement for you.
ฉัน จะมีห้องขังสุดพิเศษ เตรียมไว้ให้พวกแกอยู่
Your so-called right to complain was forfeited the moment you chose to break the law.
แล้วก็ไม่ต้องมา คร่ำครวญร้องขออะไรทีหลังนะ เพราะ พวกแกเลือกที่จะ ไม่ทำตามคำสั่งเอง เอาละทีนี้ก็ถึงเวลาที่พวก
Okay then, go make yourselves useful.
แกจะทำตัวเป็นประโยชน์ได้แล้ว
An Osean Air Force squadron is currently entering Erusian territory for reconnaissance.
กองทัพ อากาศโอเซีย ได้ส่งฝูงบินเข้าไปทำภารกิจลาดตระเวนในเขตของที่รูเซีย
Due to certain factors, their return route has been changed.
แต่มีเหตุผล ที่ทำให้พวกเขาต้องเปลี่ยนเส้นทางในการบินกลับ
The new return route will be through Yinshi Valley,
โดย เส้นทางใหม่นั้นจะต้องบิน ผ่านหุบเขายินชิ
a scenic and rocky karst area.
ที่คด เคี้ยว และลาดชัน
The enemy's radar facilities and anti-aircraft weapons hidden on the mountainside pose a serious threat.
แต่ที่นั่นมีฐาน เรดาร์และระบบต่อต้าน อากาศยานของศัตรูอยู่ จึงถือเป็นภัยอย่างมาก กับกองบินของเรา
Your mission is to destroy them and get our guys out in one piece,
ภารกิจ ของพวกแกคือเข้าไป ทำลายมันให้หมด และคุ้ม กันฝูงบินของเราให้กลับมาอย่างปลอดภัย
even if it puts your own lives in danger. And it is important to remember
อ้อและถ้าแกโดนเรดาร์จับได้แล้ว ก็
they will send up interceptors if you're detected.
เครื่องบินรบของศัตรูก็จะมาสวัสดีพวกแก
So you will need to choose something useful in a dogfight.
เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการ ต่อสู้กลางอากาศด้วยก็แล้วกัน
The weather won't be on your side, but you're doing this whether you like it or not.
ถึงแม้ว่าสภาพอากาศจะ ไม่เป็นใจแต่ยัง ไงพวกแกก็ต้องทำภารกิจครั้งนี้ให้สำเร็จ
Worry about the squadron's return route, not your own.
เพราะความปลอดภัย ของฝูงบินหลัก สำคัญกว่า ชีวิตของพวกแก
Your mission is to get them back safely,
ก็คิดซะ ว่าภารกิจนี้ถือเป็นการไถ่บาปในความผิดของพวกแกก็แล้วกัน
which I think is the perfect punishment for your crimes.
เอาอีกแล้วภารกิจไถ่บาปอีกแล้ว หลอกไปตายแทนชัดๆก็สำหรับภารกิจนี้เท่าที่ดูนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรยากมากนะเพราะว่ามีกองกำลังที่พื้น อยู่แค่ไม่กี่จุดเนาะ จากเรดาร์แต่ว่าในห้องภารกิจเมื่อกี้เนี่ยอาจจะต้องมี dogfight ด้วย เพราะฉะนั้นเครื่องที่เราจะใช้เนี่ยก็น่าจะเป็นเครื่องที่จะต้องต่อสู้กลางอากาศน่าจะดีกว่า เพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นหุบเขา น่าจะต้องใช้เครื่องบินรบที่ประสิทธิภาพสูงนิดนึงนะ ซึ่งเราก็ได้เตรียมเครื่องรุ่นนั้นสำหรับภารกิจนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงที่หายไปหลายๆวันเนี่ยเราไปปั๊มเงินมานะครับ และผมก็ได้เอาเงินไปซื้อเครื่องรุ่นใหม่มาเพียบเลยนะครับ และสำหรับภารกิจนี้นะครับ คงจะเป็นเครื่องรุ่นไหนไปไม่ได้ครับ นอกจากเจ้า Flanker E ของทางนาโต้หรือว่าเครื่องซู 35 ของรัสเซียนั่นเองครับไปเมื่อรับภารกิจเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาเครื่องขึ้นมุ่งหน้าสู่หุบเขายินชีกันนะครับ
Aircraft preparations complete. You're cleared to taxi.
part ที่ 7 นะครับ First Contact เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าซู 35 ลำนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการบินดีขนาดไหนนะครับ ถึงฝูงบิน
Spare squadron, this mission needs to be quick.
สำรองทุกลำรีบจบภารกิจนี้ให้เร็วที่สุด
Target radar facilities and AA weaponry.
เป้าหมายคือฐานเรดาร์และปืนต่อ ต้านอากาศยานของศัตรู
They're set up on a rugged terrain, and there's a lot of cloud cover.
ป้อมของ ศัตรูอยู่ในหุบเขาและมี กลุ่มเมฆหนาบังทัศนวิสัย
You will be near thunderclouds.
และมัน เป็นเมฆฝนซะด้วยนะพวกแกโคตรซวยเลย
Man, you guys were born unlucky. Wait,
ถามจริงใครเป็นคนคิดแผนนี้วะ
Just obey orders.
ทำงานของแกไปเถอะนาอย่าพูดมาก ไอ้แชมป์มันบ่นนะ
Force Base
ถึงกองบิน 444 นี่คือ
Squadron, this is Cyclops 1.
Cyclop One ได้ยินไหม
The Cyclops and Strider squadrons currently contain 7 aircraft.
ฝูงของเราตอนนี้มี 2 หน่วยคือ Cyclop และ Stryder มีเครื่องบินทั้งหมด 7 ลำ
Stand by. We'll be arriving shortly.
ไม่พูดมากแล้วครับ เปิดด้วย missile ก่อนเลย 1 ลูก
Understood.
ปตอใช่ไหม AA กันเนี่ย บินระวังด้วยเพื่อน ระวังอย่าไปชนภูเขาเขา ล่ะ
And unless you have a death wish, watch your altitude.
ไม่พูดมากแล้วครับ เราถล่มอย่างเดียวครับตอนนี้ อ้าว ตรงนั้นมีอาปาเช่เสริม missile ไปให้
Low on ammunition.
ก่อน 1 ลูก
It'll be hard to take on hostiles.
เราจะกลับไปเก็บป ตออันสุดท้าย
We'll have to rely on you guys to make it home.
ที่เมื่อกี้ยิงไม่ทันนะ
Cyclops 1, this is Bandog.
Cyclop 1 มีแพด ด็อกนะเราจะรีบทำภารกิจให้เสร็จก็แล้วกัน
We need the job done on time. Bad Dog?
แบดด็อกเหรอ ชื่อดีนี่ ยินดีที่ได้ร่วม
Nice working with you, Mr.
งานด้วยนะคุณหมาเฝ้ายาม
Guard Dog.
แม่ ไซคลอปนี่กวนนะ
The terrain makes the airstream bumpy.
มาช่วยนะเนี่ย กวนแบบนี้เดี๋ยวก็ปล่อยให้ตายซะหรอก
Don't damage those planes. Any surface attacks in this weather?
ให้ฉันโจมตีภาคพื้นดินกับ
Give me a break, man.
สภาพอากาศแบบนี้เนี่ยนะ มัน ง่ายหรือไงเนี่ย
Man, I need missions that can help me improve my score, not this crap.
ฉัน ต้องการภารกิจที่มันยากอะไม่ใช่งานห่วยๆแบบนี้ แม่เรามันบอกว่าภารกิจนี้ง่ายเกินไปนะครับ มันง่ายตรงไหนเนี่ย มีแต่ซอกเขาทั้งนั้นเลยเนี่ย ดูดิ แล้วเราก็ต้องคอยกดหัวลงยิงปตอที่มันอยู่ข้างล่าง
Target is down.
คือด่านนี้มันบินไม่ยากนะ
Well done.
แต่ว่ามันยิงยากไง มันต้องคอยหลบตามเขาพวกนี้ด้วยอ่ะ ผมว่ามันต้องมีอะไรโผล่มาแน่เลย มันดูชิลเกินไป ฉันอยากจะไปส่งพวกอิลูเซียนมันลงนรกนะ แต่เขาไม่ให้ฉันไปว่ะ เฮ้ยหน้าผา นี่ผมบินแบบ standard นะ ผมปรับเป็นบินแบบ pro นี่สงสัยชนไปแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะข้ามเขาลูกนี้ไปเลยนะ เราไม่รอด้านล่างแล้ว เพื่อรีบจบภารกิจ โอ้โห มันจับเราได้อะมันส่ง missile มาแล้วเนี่ย โอ้โห อยู่หลังภูเขาข้างหน้าอีก โอเค มีซอกเขาบุดไปเลย บินให้ต่ำกว่าท้องงู
Spare 15, locked.
ล็อกเป้าได้แล้ว ส่ง missile ไป สวยงามครับ หายไปจากเรดาร์ ยืนยันเป้าหมายถูก
Destruction of target facility is confirmed.
ทำลายแล้ว แต่ด่านนี้มันสวยดีนะ ถ้าเอามาบิน dogfight นี่น่าจะยากอยู่เหมือนกันนะฉากเนี้ย
The regular forces' secret reconnaissance plane is deep inside Erusea.
เขาล้วนๆเลย พวก นี้มันเข้าไปอยู่ในป่าลึกขนาดนี้กันได้ยังไงเนี่ย
They're investigating the ruins.
ฉันได้ข่าวมาว่าพวกมันกำลัง ตามหาซากปรักหัก
That's all I know.
พังอะไรสักอย่างอยู่
You sure found out quick. They got a secret weapon?
แน่ใจได้เลยว่าพวกมันต้องมีอาวุธลับอยู่ที่นี่
There's only so much I can find out.
แน่นอน พวกแกจะรู้ไปทำไม เนี่ย
Enough talk.
โอ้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  โดนยิงโดนยิง
Will I be rocks in this wind?
เรดาร์ใช่ไหมโดนไป เมื่อกี้ฟูแบร์มันบอกว่าทางอิลูเซียนเนี่ยส่งกองทัพมาหาซากปรักหักพังอะไรสักอย่างครับที่ นี่คิดว่าน่าจะเป็นอาวุธลับของอิลูเซียครับ
Spare 15, missile away.
แต่เท่าที่บินมานี่ยังไม่เจออะไรใหญ่ๆเลยนะ เจอแต่ต้นไม้กับภูเขา เต็มไปหมดเลยเรดาร์แวบๆกดหัวลง ส่งไปเลย missile อะไรอะอาปาเช่ครับ
Spare 15, Bandit is down.
บึ้ม จะว่า ไปนี่เจ้าซู 35นี่มันก็ดีนะ
Clearing the clouds.
ช่วงกดหัวลงหรือว่าเชิดหัวขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างทำได้เร็วนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าช่วงในการเลี้ยวเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าผมตั้งการบังคับแบบ standard ก็ได้นะ ไม่ใช่แบบ pro คุณก็เลยไม่ค่อยเห็นผมบินที่แบบฉวัดเฉวียนเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวด่านหน้าตั้งเล่นแบบ pro ดีกว่า มันจะได้บินแบบโฉบไปโฉบมาได้มันๆหน่อย แต่ด่านนี้มันเริ่มน่าเบื่อแล้วเนี่ย มันไม่มีเครื่องบินจริงๆให้เรายิงจริงๆสักที โอ้โอ้โอ้ลมพัดลมพัดอุ้ยแรงด้วย โอ้ลมค่อนข้างแรงเลยนะด่านนี้อุ้ย อุ้ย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  โอ้ ดีนะที่เป็นซู35ถ้าเป็นเครื่องห่วยๆอย่างพวก A10 อะไรอย่างนี้ สงสัยจูบภูเขาไปแล้ว โอ้ลมค่อนข้างแรงเลยนะแล้วก็เมฆเยอะด้วย แล้วก็สันเขาค่อนข้างแคบครับมันคือแหล่งรวมความบันเทิงชัดๆด่านนี้ ศัตรูไม่เยอะนะแต่ว่าภูมิทัศน์ค่อนข้างจะทำให้เล่นยากเลยด่านนี้ อาปาเช่ครับโดนไปเนื้อๆหนึ่งลูก ตัวอยู่ข้างล่างกดหัวลง ปึ๊บ เรดาร์ จุดเป็นอะไรไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะเป็นแซมอ้าว missile ยัง reload ไม่เสร็จชิบหายแล้วต้องเอาปืนกลมายิงในสันเขาแบบนี้เนี่ยนะ รีบยกเครื่องขึ้นเลย โอ้ข้างหน้าก็เป็นเขา ภารกิจนี้มันบ้ามากเลยไอ้พวกผู้บัญชาการมันคิดอะไรกันอยู่เนี่ยเอาละครับหอบังคับการเริ่มบ่นแล้วครับตอนนี้ภารกิจนี้เขา request พวกแกเองเลยนะ งั้นเหรอแม่เขาตอบกวนเลยจมตัดบท ลมมันแรงชะมัดเลยทุกลำน่าจะเจอปัญหาเรื่องลมนะเมื่อกี้ฟูแบร์มันก็บ่นว่าลมแรงมากกำลังพัดมันชนภูเขา แต่ผมว่าด่านนี้ลมมันแรงจริงๆนั่นแหละ ข้างหน้ามีเรดาร์อยู่หลังต้นไม้ เปิดแซมมาก่อนเลยนะครับเปิด missile ไปหนึ่งลูกแล้วก็เก็บปตอ ไม่โดนด้วยเอาปืนกลไป ยังไม่หมดนะยังเหลือแดงๆอยู่ในเรดาร์อยู่ต้องวนกลับไป bomb อีกหนึ่งรอบเมื่อกี้ระเบิดเสาเรดาร์ไปแล้วน่าจะเหลือเป็น AA missile โหอยู่หลังต้นไม้ด้วยโดนไหมเนี่ย ตุ้ม ไม่โดนจริงด้วยเว้ย วนอีกรอบหนึ่งโอ้โหเปิด missile ตามหลังมาเลยแต่ไม่โดนหรอกแซมถ้ายิงมาโล่งๆอย่างนี้ไม่ค่อยโดนอยู่แล้วนั่นแหละได้แล้ว1 2โอ้โหเรียบร้อย เป้าหมายทั้งหมดถูกทำลายแล้ว เดี๋ยวก่อนนะข้าศึกกำลังไปทางคุณเป็นเครื่องบินไร้คนขับบังคับมาจากระยะไกลเรากำลังจะออกจากพื้นที่แล้วต้องเอาเป็นโดรนครับโอ้โห Cyclop ลากพวกก็เป็นขโยงเลยมากันขนาดนี้เหมือนพวก Cyclop ลากมอนมาให้ตีอ่ะ
Leave this one to our friends.
หวังว่าเราจะใช้จังหวะนี้กลับออกไปได้นะเขาทิ้งอะไรไปอะเมื่อกี้ถังน้ำมัน สำรองเหรอ
Things don't always go perfectly.
ว่างานนี้แม่งยากละ โดรนในหุบเขา ไม่หมูแน่ มาเริ่มเลย
The drones have jumped on the recon team.
อยู่ในเรดาร์
Our friends aren't equipped for air-to-air.
เจอแล้วอยู่ ข้างล่าง
They need our cover.
กำลังตามเพื่อนเราอยู่เลยครับ
Get them out of there. Not even one is to go down.
ไปหนึ่ง ลูกโดนไหม จัดไปเต็ม
Destroy the UAVs.
ๆนี่มันเป็นไปไม่ได้เลยนะ ฉันไม่ยอมบินเข้าไปในเมฆนั่นเพื่อช่วยคนที่ฉันไม่รู้จักหรอกนะเว้ยที่บ้านฉันมันมีประโยคที่ว่ามีเส้นบางๆแบ่งระหว่างความกล้าหาญกับความโง่อยู่นะคือทางสวนมันแค่โอ้โหฟ้าผ่าอะไรเนี่ยคือตอนนี้ผู้บัญชาการเนี่ยมีคำสั่งมาว่าให้เราคอยคุ้มกัน Cyclop กับ Stryder จากต่อต้านอากาศยานที่พวก Cyclop ลากมาเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็ห้ามให้กองกำลังหลักเสียหายด้วยนะครับพวกนักบินฝ่ายเราก็เลยบ่นกันครับว่าทำไมต้องเข้าไปช่วยคนที่ไม่รู้จักด้วยเริ่มไม่สวยแต่ยังเหลืออีก6ลำนะที่นายต้องช่วยใครมันบินเข้าไปในพายุนั่นน่ะจะใครล่ะก็เราไง
Through the thunderclouds.
ไอ้ Spare 15ไง ฉลาดจริงๆไอ้โง่เนี่ย
Nice work for a dumbass.
ด่ากูอีก
Missile headed for Cyclops 2.
missile กำลังพุ่งไปหาคุณแล้ว Cyclops 2 กันไว้ให้แล้วนั่นแหละสวยงาม
These are behaving strangely.
โดนร่วงไปอีกลำแล้ว
UAV splashed.
Strider 4ข้างศึกอยู่ข้างหลัง เอา เครื่องพวกแกเข้าไป
Help by getting in between them and the UAVs.
ขวางโดรนสิโว้ย ขนาดเรดาร์ผมยังไม่มีเวลาดูเลยครับ โดรนค่อนข้างมาเยอะนะครับแล้วก็ตอนนี้โอ้ยโดนฟ้าผ่าอีกแล้วเอ้ยเกือบชน โอ้
Spare 15, recon aircraft are trying to escape nearby.
เวลาโดน ฟ้าผ่านี่เหมือนเครื่องมันดับนะระบบเรดาร์มันจะรวนไปด้วยแล้วก็เครื่องมันจะดิ่งหัวลงแป๊บนึงอ่ะศูนย์รวมความบันเทิงจริงๆทั้งโดรนทั้งลมทั้งฟ้าผ่าทั้งสันเขา สุดอะดีนะที่เอาเครื่องซูมาถ้าเอาเครื่องง่อยๆมานี่น่าจะยาก Cyclops 4รีบหลบ missile เร็วโอ้โหโดนค่อนข้างเยอะนะครับด่านนี้ทุกคนชุลมุนมาก อยู่นั่นอีกหนึ่งลำโอ้ยโดนฟ้าผ่าหายไปจากเรดาร์อีกแล้ว
Locked on target.
ไม่เป็นไรยังเห็นอยู่ในจอโอเคเจอแล้ว โดนไหม
Maintain your element and go at it in pairs.
ลูกแรกไม่โดนลูกที่สองก็ไม่โดนแม่งเอ้ย missile มาจากทุกทางเลย Strider 4โดนยิงแล้ว ปัดโถเอ้ยไปป้องกันกองกำลังหลักสิวะโหนี่ก็เต็มมืออยู่แล้ว
Damn! Keep them safe.
Strider 4ศัตรูอยู่ข้างหลังนายไหน Strider 4อยู่ตรงไหนเนี่ย ข้างหน้าเรานี่เป็นเขากับแท็บลอยนะครับ ก็ข้างล่างเนี่ยน่าจะเป็นโดรนนะเจอแล้วหนึ่งตัวส่งไปโดนไหม
Launching missile.
น่าจะไม่รอดโดนแน่ๆเต็มๆลวงไปอีก หนึ่ง
UAV down.
โอเคเป้าหมายต่อไปอยู่ตรงนั้น เครื่องตามเลย ใกล้แล้วเข้าระยะแล้วโอ้โห มันบินหลบไปข้างล่างฮะ ทำไมต้องทำให้ยากด้วยเนี่ยไปไหนแล้ว มันขึ้นไปข้างบน โอ้โหมันบินหลบทุกชนิดเลยเหมือนกันนะเนี่ย
I'm behind the enemy.
โอเคได้ระยะแล้วเตรียมยิงนัดนี้ไม่พลาดอ้าว Cyclops 1โดนกระสุนล็อกเป้าแล้วครับ Strider 3 ตามตูดนายติดเลยโอ้โหตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างชุลมุนนะครับโดนถล่มกันอย่างทุกทิศทุกทางเจอโดรนอีกลำแล้วอยู่ตรงนั้นไกลๆส่งไปก่อนหนึ่งลูก
Start complaining when you can keep your own nose clean.
เสริม โดนไหมไม่โดน โอ้โหลมมันพัดอะตามยากมาก
Cyclops 3, missile in the air!
ไปอีกลูกหนึ่งโดนไหมลูกนี้ ไม่โดนอีกไปลูก โอ้ยนั่นแหละสวยงาม
444 squadron support incoming.
เหลือสองลำอยู่ทางด้าน ปีกซ้าย
Sorry, but I'm using this chance to break off.
กำลังวนเข้าไปหาโอ้เหลือสามลำด้วย
Watch out for ice. Look after the survivors.
เดี๋ยวยิงใกล้ๆก่อน
Roger.
ล็อกเป้าแล้วนะครับ พุ่งมาหาเราต้องตัดทางก่อน Cyclops 3มันยิงไปหานายแล้วแกด้านหน้าเราเป็นแชมป์นะครับเครื่องอีกลำนี้ไม่รู้ว่าเป็นใคร แล้วก็
Locked on target.
มีโดรนอยู่ตรงนี้ พยายามยิงอยู่จะโดนหรือเปล่าไม่โดนนะนี่ค่อนข้างยากจริงๆนะเพราะว่านั่นแหละโดนแน่สวยๆเพราะว่ามันมีพายุนะแล้วก็ทำให้ระยะล็อกเป้าของ missile สั้นลงกว่าเดิมด้วยนะเหมือนกับระยะมันจะหายไปประมาณ500 เมตรเลยครับโอ้โหบินหนีเข้ามาในหุบเขาอีกไปไหนเล่า โอเค ได้ระยะล็อก
Looks like there's one guy who's got everyone's backs.
เป้าแล้ว ขอ นิ่งๆนิ่งๆอีกนิดไปเลยลูกรักดีมาก
Spare 15, launching missile.
ไปอีกหนึ่งลำเหลือโอ้มันเหลือเยอะเหมือนกันนี่ว่า Cyclops 3 ร่วงไปแล้ว
Cyclops 3 has Mad Dog, it's just me and one more to go.
แมดด็อกตอนนี้มันเหลือฉันกับอีกหนึ่งลำกำลังจะออกนอกพื้นที่
Spare 15.
Spare 15แก
You're the only one earning any redemption.
ไปโอ้โหฟ้าผ่าเกือบตกโอ้ย
Make sure the rest of them stay alive.
เกือบชนเขาแล้วมึงบอกว่าอะไรว่าอ่าน ไม่ทันช่างมัน
You let the devil with three Syndlines go free after that.
แล้วนายจะให้ไอ้ ปีศาจตัวนี้เป็นอิสระจริงๆเหรอ
You're in no position to call someone a devil, Cow.
เขา แกไม่มีสิทธิ์มา เรียกคนอื่นว่าปีศาจหรอกอย่า ทำให้ฉันขำนะมันคุยอะไรกันวะไม่รู้เรื่องเลย
Don't make me laugh.
Cyclops 2คุณดูไม่ดีเลย
I'm not letting a damn robot shoot me down.
ฉันจะไม่ยอมให้ไอ้หุ่นยนต์พวกนี้มันยิงฉันร่วงหรอกนะแต่ก็มีบางคนยอมเข้าไปช่วยด้วยนะเอ้าแขวะกูเหรอ
Someone hurry up and rescue our hapless regulars.
ไม่สนเว้ยอะไรแดงอยู่ในเรดาร์ยิงหมด
In gun range.
เสร็จไปอีกลำลำสุดท้ายแล้วข้างหน้าไกลๆ โอเคบินสูงๆอย่างนี้แหละสวยเร่งเครื่องตามแล้วครับปล่อย
On my target.
missile ไป โอ้โหไม่โดนจะ หนีไปไหนแล้วโอ้โหโดนฟ้าผ่าอีกแล้ว
It's gonna be a long way around those thunderclouds. All cowards,
โอ้โหเหลืออีก 2ลำแฮะ
go hide in a thundercloud like Trigger.
โอเคไม่เป็นไรเก็บใกล้ๆก่อน Cyclops 2 เบรกเบรกเดี๋ยวนี้เอาเกิดอะไรขึ้นกับ Cyclops 2ไม่บอกต่อด้วย เรดาร์ confirm Spare 15ออกมาจากเมฆฝนแล้วโอเคแต่
Radar confirms Spare 15 has come out of the clouds.
ยิงไม่โดนเว้ย
Trigger just flew into a thundercloud without even blinking.
ทริกเกอร์มันบินออกมาจากเมฆฝนหน้าตาเฉยเลยอ่ะ เอ้าทำไมอ่ะก็แค่เมฆฝนพวกนี้มันไม่เข้าเมฆฝนกันเหรอ Cyclops 2โดนยิงเอากำลังเข้าไปช่วยอยู่โว้ยใจเย็นดิ มันไม่ได้ยิงกันง่ายๆเนี่ยนี่มันโดรนนะเว้ยไม่ใช่เครื่องบิน แกหลบละล็อกเป้า ยิงไปเลยหนึ่งลูก โดน
Quit whining and finish them off.
สวยงาม แค่เหลือลำ สุดท้ายแล้วครับอยู่ไกลๆกำลังเร่งเครื่องเข้าไปช่วยแล้ว
Spare 15, target destroyed. Cyclops 2 is broken up. All my guys managed to escape.
ตอนนี้ก็น่าจะ เหลือโดรนอยู่ลำสุดท้ายแล้วนะ ครับน่าจะหมดละ
But they ain't Ransom.
โอเคเรียง หมดสักที หมดจากเรดาร์แล้วน่าจะเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับตอนนี้
Cyclops 1 is breaking off. He could have broken off any time if he was by himself.
โอเคตอนนี้เครื่อง Cyclops กับ Strider น่าจะออกไปจากพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
Spare 15. All UAVs in the vicinity confirmed destroyed.
AWACS Mad Dog confirm แล้วนะครับว่า UAV หมดแล้วตอนนี้
Nice teamwork.
พวกคุณโคตรเจ๋งเลยขอบคุณมาก
Thanks.
ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใคร
Who is that?
ผมขอบคุณจริงๆรับทราบแล้ว
Tell him I'm grateful. Copy that, Cyclops 1.
Cyclops 1เดี๋ยวจะบอก ให้
Spare Squadron. Mission is complete.
หรือบินอะไรภารกิจ สำเร็จแล้วกลับฐานได้
Return to base. Wait a minute.
เดี๋ยวนะรอก่อนอ้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้โหงานเข้าอีกแล้
Hold it. Oh, give me a break. You have more chores for us?
วไปพักหน่อยได้ไหมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเหมือนจะมี
Spare 8, Champ.
อะไรบางอย่างไปทางแชมป์นะครับ
Bogey approaching fast from the rear.
เครื่องบินทุกลำเข้าไปช่วยแชมป์เดี๋ยว
All available units support Spare 8.
นี้อ้าว
I don't need any support.
ไม่ต้องเข้ามาเดี๋ยวจัดการ เอง
This is all mine.
โอ้โหโคตร เท่
Damn it. He's glued to my tail.
มันเกาะฉันแน่นเลยเดี๋ยวนะเครื่องปีกสีส้มลุงบีไฮนี่ว่า
Still not firing.
ทำไมมันไม่ยอมยิงสักที
I ain't afraid of it.
กูไม่กลัวหรอกเว้ย
Spare 8,
Spare 8ไม่ต้องสู้แล้วรีบหนี
no dogfighting. Negative.
ขอปฏิเสธฉันไม่ปล่อยโอกาสนี้พลาดไปหรอกโอ้โหแชมป์โพสตอลสวยงามครับกลับมาอยู่ข้างหลังแล้ว
I'm not letting this slide.
จากสอยลุงบีไฮเว้ย โอ้โหอะไรเนี่ย เต็มเต็มลำเลย ร่วงไปแล้วครับแชมป์ ทำไมคุณถึงเพิ่งยิงเขาล่ะ ฉันก็แค่อยากรู้วิธีการคิดของศัตรูเท่านั้นแหละ โหมันยิงแชมป์เหมือนกับเป็นของเล่นเลย Spare 10 ร่วงไปอีกลำแล้ว
Spare 10 lost. Another one.
โหลุงบีไฮโคตรโหดอะยก เครื่องกลับมายิงทิ้งกลางลำเลย
Recon aircraft lost.
อะ
This guy. That's an Su-30.
เครื่องซู 30มันเป็นใครกันก็ลุง
All Spare Squadron aircraft provide support for Cyclops and Strider.
บีไฮไงแล้ว ถึงเครื่องบินทุกลำให้ข้าศึก เข้าไปถึง Cyclop และ Stryder ได้
Keep the bandit off of them. That's not possible.
โอ้โหเราต้องมาสู้กับลุงใน map นี้นะ
Get in there with that monster, Spare 15.
Spare 15ถ้าไม่อยากให้เพื่อนแกตายรีบ เข้าไปเดี๋ยวนี้โอ้โห
We're gonna lose more friendlies.
แล้วดูลุงบินดิ ไหนบอกภารกิจเสร็จแล้วไงจะกลับบ้านแล้ว แล้วดูลุงบีไฮบินดิโคตรไวอ่ะ ทำไมฝูงบิน 44 บินออกนอกพื้นที่
Out of bounds.
พวกปอดแหกนั่นมันทิ้งเราสินะ
I just sent back the damaged craft.
เหมือนจะมีเพื่อน เราบางคนหนีออกจาก พื้นที่ไปบ้างแล้วนะครับ
Guys we can use.
Spare 15 กับ Spare 11 คอยคุ้มกันพวกเขาด้วยโอ้ทางศูนย์แบดด็อกสั่ง
Spare 15, Spare 11. Form an element to take up the rear.
ให้แท็บลอย
Trigger's taking the beast head on.
กับเรานะครับ บิน คุ้มกันให้
You two deal with support.
เหมือนแท็บลอยจะไม่อยากอยู่นะครับ แม่งเอ้ย เอาก็ได้ แม่เหมือนจำใจอยู่ โซ 2 และ 3 จัดการเครื่องคุ้มกัน 2 ลำนั้น ส่วนหมอนี่ฉันจัดการเอง รับทราบฝ่าบาท ฉันแบบ นั้น
Spare 15,
อ้าว มันลุงบีไฮนี่จะมุ่งเป้ามาที่เรานะครับสงสัยจะเดือดขึ้นละทีนี้ มา แหมบินหนีลงไปข้างล่างด้วยนะ
Spare 15, locked on.
มีไส้สองแรกติดเขาโอ้โหดูบินหลบเข้าไปในซอกเลย ตามไงทันวะเนี่ย โอ้ยหน้าผาโอ้ย ไฟชุดที่2ก็ไม่โดนอีกแล้ว
Target was not hit.
จะไปไหนเราบินขึ้นใช่ไหมไปเลย โดนไหมไม่โดน โอ้โหหนักใจเลยต้อง dogfight กับลุงบีไฮเนี่ย ดูโฉบลงไปแล้ว กับเครื่อง อยู่ไหน ลุงอยู่ไหน โอ้โห หาลุงไม่เจอนะครับลุง บิน หลอกเราอยู่ตอนนี้ โฉบยังไงเนี่ย โอเคผมพยายามจะตามหลังแต่ลุงโอ้โหลุงหนีไปข้างแล้ว โอ้โหลุงบินโคตรโหดอ่ะจับ เป้าไม่ได้เลยอ่ะ
Enemy has a lock on you.
มิสแมนคุณเห็นสีและวิธีการบินของเขาหรือเปล่า
Wiseman, you see that color? He's flying? It's Mr.
นั่นต้องเป็นมิสเตอร์เอ็กแน่นอน
X for sure.
ใช่ผมคิดว่าต้อง
Pilot of the experimental squadron's X-plane.
เป็นนักบินที่อยู่ในเครื่องทดสอบครั้งนั้นแน่ๆมิสแมนเราไม่ควรอยู่สู้นะรีบหนีเถอะโดนไหมสองลูกนี้โอ้โหโดนเต็มๆไม่เป็นไรเลยลงไปอีกเขาเป็นคนที่เราไม่ควรสู้ด้วยจริงๆ เจเกอร์ดูสถานการณ์แล้วเราต้องเข้าไปเป็นตัวล่อให้พวกเขาหนีนะ
Understood.
เข้าใจแล้ว เจเกอร์นี่คือ Strider 3นะครับ โซดึงรายงานสถานะด้วย สถานะเหรอก็ตื่นเต้นดีนะโอ้ลุงโดนไป2ลูกนี่ใช้คำว่าตื่นเต้นดีเหรอ
Chase him down. You've got this.
โหดจังวะ บินเข้าไปในเมฆอีกแล้ว
You're telling me there's only two craft taking on the orange guy?
ได้ยินว่ามีเครื่องบิน2 ลำกำลัง สู้อยู่กับไอ้เครื่องสีส้มนั้นเหรอ ไม่ใช่แค่ลำเดียวต่างหาก
No way.
เป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นฉันคงรอดไม่ถึงนาทีแน่ มูเซียนอย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาดถ้ามันบินเข้ามาใกล้ให้รีบบินหนีเลยรับทราบไม่ต้องบอกก็รู้ค่ะแหมไม่คิดเข้ามาช่วยเลยนะโซทูได้ยินหรือเปล่านี่โซทูเราฟังคำสั่ง ระบบ missile มีปัญหามันไม่เป็นไปตามแผนแล้วอ้าวระบบ missile ของลุงบีไฮมีปัญหาครับถล่มซีอย่างนี้เอาลุงจะหนีไปไหนล่ะขออีกสักสองลูกสิ
The enemy's in the clouds. Follow them, Spare 15.
ลุงบินต่ำอีกแล้ว
Do something or the entire recon squadron could go down.
รีบทำอะไรสักอย่างก่อนที่พวกเราจะร่วงหมดโอ้โหลุงโซหนึ่งกำลังจะเข้าไปช่วยแล้ว ทำงานของนายไปไม่ต้องมายุ่งกับฉันโอ้โหลุงบีไฮไม่ยอมให้เครื่องบินคุ้มกันเข้ามาช่วยด้วยนะครับเอาไปสองลูกโดนไหมไม่โดนโอ้โหโคตรโหด หักหัวเร็วมากอะตามแทบไม่ทัน โอ้ยโดนลุงล็อกเป้าแย่แล้ว ลุงอยู่ข้างหลังเต็มๆเลย ปล่อย missile มาแล้ว แย่แล้วโอ้ยหลบได้โอ้โหสายฟ้าผ่าไปครับมาไม่ถึงเราลุงแม่งบินโคตรโหดเลยยิงไม่โดน ฟ้าผ่ายังทำอะไรเขาไม่ได้เลยอ่ะแม่งของจริงว่ะโอ้โหโดนปีกตอนนี้เครื่องบินเราเสียหาย 50% แล้วนะครับ ยังไม่ร่วงเขามีวิธีหลบหลีกที่ไม่ให้เครื่องโดนจุดตายกลับไปแล้วฉันจะสอนให้ก็แล้วกันนะโอ้โหลุงเอางี้เลยเหรอโอ้โหฟ้าผ่าเฉียดไป ไอ้สามขีดที่หางเสือมันหมายถึงอะไรกันนะ น่าสนใจจริงๆมันเป็นสัญลักษณ์ของพระเอกไงลุงรู้จักไหมพระเอกอะ โอ้โหโดนอีกลูกแล้ว โอ้ยตอนนี้เครื่องเราเสียหายนี่ 89% แล้วนะครับ อีกลูกเดียวน่าจะไม่รอดละแดงเถือกเลย โอ้โหกะจะแก้แค้นให้น้องบราวนี่ซะหน่อย น่าจะยากละลุงบินโหดมาก ทิกเกอร์ถ้านายฆ่าไอ้บ้านั้นได้ฉันจะขอบคุณนายมากมันง่ายๆซะที่ไหนละเว้ยมึงดูมันบินดิ
You take the fastest one, Spare 15.
ลุงแม่งบินโหด มาก
Forget about the rest. Attack failed.
เอาละตามหลังนี้ ขอสวยๆอีกสักชุดเถอะ เดี๋ยวโอ้ลุงทำอะไรตามหลังอยู่ดีๆหักอย่างนี้เลยเหรอ ไอ้ห่าหักขนาดนั้นลุงแม่งอักเลือดตายเหรอวะ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยมาเจอแรงจีมหาศาลขนาดนั้นน่ะลุงแม่งโคตรโหด โซวันเมฆเคลื่อนเข้ามาอีกแล้วเราต้องถอยเดี๋ยวนี้เหมือนเครื่องบินคุ้มกันจะบอกให้ลุงบีไฮรีบถอยทัพนะครับแต่ตามหลังอยู่เลยขออีกลูกเถอะ เอาหายไปแล้ว เอ้ย
Bandit is retreating.
ข้าศึกถอยทัพไปแล้ว
He managed to survive somehow.
พวกมันรอดไปได้ โอ้โห เกือบตายอ่ะแดงเถือกเลย ทิกเกอร์ความ
Trigger,
ใจอ่อนของแกจะทำให้แกตายเอานะ
kindness gets you killed.
ไม่ได้ใจอ่อนกูยิงไม่โดน
Hey, God Dog.
เฮ้คุณหมาบอดี้ การ์ด
Who's the guy who worked his ass off at the rear?
เครื่องคุ้มกันที่อยู่หลังสุดนั่นเป็นใครกัน น่ะ
The biggest dumbass in the unit.
ก็คงเป็นไอ้โง่ที่สุดในหน่วย ครับ
Makes sense.
ก็คงแบบ นั้นแหละคงไม่มีไอ้
Only an idiot would be brave enough to pull off those
บ้าที่ไหนกล้าขับเครื่องบินแบบนั้นแน่
I'll guide you back to Air Force Base 444, though I doubt you have enough gas to make it.
เครื่องบินของคุณคงเหลือเชื้อเพลิงอีกไม่ มากเพราะฉะนั้น ผมจะให้พวกคุณ ลงจอดที่ฐาน 444 ของเราก็แล้วกัน ขอบใจมากแล้วหมอนั่นจะไปที่ฐานด้วยหรือเปล่า
Appreciate the help. I wouldn't get involved if I were you.
ผมขอเตือน คุณนะถ้าเป็นผมผมจะไม่ยุ่งกับเขาโอ้โหอย่างโหดอ่ะลุงแม่งบินโคตรโหดเลย
Runway is clear.
มาถึงตอนลงจอดแล้ว ครับ
You have permission to land. You made it this far, don't screw up now.
เครื่อง ซูลงจอดนะครับตอนนี้ เรากลับมาที่ฐาน 444 ของเราแล้วครับ
3,000 meters.
ฐานบินหลอกเจ้าของเรานี่เอง
Too fast. Lower your airspeed.
โอเค เครื่อง เข้ารันเวย์ได้แล้ว
Heading is good. Stay on course.
เตรียมลงจอด ชึบ ลงจอดนิ่มๆเลยครับเที่ยวนี้ โอ้โห เป็น mission ที่เหนื่อยอ่ะ ลุงแม่งบินโคตรโหด นี่ถ้าบินแบบโปรได้นะ น่าจะเหนื่อยกว่านี้ สงสัยต้องไปฝึกบินแบบโปรให้คล่องๆแล้วแหละ เอามาเล่นให้พวกคุณดู
Great work. Nice job in not ruining a good plane. Your work's still far from done. Stand by for further orders.
อ้าว นี่ไง cutscene เนื้อเรื่องเพิ่งมา ตอนหลังแฮะ
The crew said the enemy had one mean son of a bitch flying for 'em.
พวกที่รอดกลับมาได้ ต่างเล่าเป็นเสียงเดียวกันว่าได้เจอกับ ศัตรูสุดโหด
Our team had a few Air Force hot dogs, real experienced pilots.
ฝ่าย เราที่มีนักบินมี ส่วนฝ่ายเรามี นักบิน ที่มีประสบการณ์ไม่กี่คน
But this guy swooped in like a hawk, locked on, and took 'em all out in the blink of an eye.
ฝ่ายศัตรูนั้น มีความรวดเร็วและความแม่นยำจัดหนักฝ่ายเราแบบไม่ทันตั้งตัว
Reminds me of a story Gramps told me once.
มันทำให้ฉัน นึกถึงเรื่องที่ปู่เคยเล่าขึ้นมา เรื่องนี้เกิดก่อนที่
He said a little while before he retired from active duty, he saw an enemy fighter wipe out an entire formation right in front of him.
ปู่จะเกษียณออกมาไม่นาน ปู่บอ กว่าเป็นเครื่องบิน fighter เพียงลำเดียวจัดการทั้งฝูงบินได้ต่อหน้าต่อตาเลย
It was like seeing how a shark works when it's going after its dinner.
มันก็คง เหมือนเรากำลังดูฉลาม กำลังกินมื้อเย็นนั่นแหละ
This enemy pilot stalked Gramps' pals from below,
เพราะศัตรูลำนั้น ก็คอยมองเครื่องของเพื่อนปู่จากด้านล่าง เหมือนกับฉลามนั่น
just like how a shark would.
แหละ
Then one by one, he put the bite on 'em.
จากนั้นก็ค่อย จัดการไปที ละลำ
Sounds like what happened to our guys today.
มันคง เหมือนกับที่นักบินของ เราเจอในวันนี้แหละ
Kinda surprised so many made it back alive.
แต่ก็ น่าแปลกใจนะที่ รอดกันมาได้เยอะขนาดนี้
I bet when they saw what was going on,
ฉันนึกว่าเจ้า พวกนี้จะหนีแล้วทิ้งเพื่อนให้เป็น
they broke formation and left their buddies to the shark.
เหยื่อฉลาม ตายไปซะอีก
Hang on.
เดี๋ยวนะ แล้วเครื่องสามลำนั้นมา
There's 3 extra planes here.
จากไหน
They're foreigners too.
ไม่น่า ใช่คนแถวนี้ซะด้วยสิ โอ้ยจบแล้วสำหรับ quest ที่ 7 นะครับ
You returned without permission and failed as escorts.
หวดกับลุงบีไฮเต็มๆเลย โอเค
So how about you rethink your value while in solitary?
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูมา ถึง part นี้ เดี๋ยว part ต่อไปเนี่ยผมจะตัดช่วงน่าเบื่อน่าเบื่อออกนะ
Take them away.
เพราะ ว่า
Well, well, what do you know?
ช่วงบินรบบางช่วงนี้น่าเบื่อพอ ดู เหมือนกัน
Pilots made it back to base alive.
แล้วเดี๋ยวผมจะฝึกบินแบบโปร นะครับคราวหน้าจะได้
Treat them well
เห็น
and feed them plenty.
การบินที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้น
After all, we have to get a favorable report out of them.
ไป แล้วครับขอบคุณ มากครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ด้วยนะครับ
I've spent enough of my time being the commander of some worthless penal unit.
ขอบคุณครับ